บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันพุธที่ 18 เดือนพฤษภาคมปีคศ 2016 ในหัวข้ออาหารที่ทำให้อิ่ม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อ 38 ไปจนถึงบทที่ 11 ข้อ 4 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพระธรรมลูกาบทที่ 10 ข้อ 38 ไปจนถึงบทที่ 11 ข้อที่ 4 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อพระเยซูกับเหล่าสาวกกำลังเดินทางไป พระองค์จึงทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมารธาต้อนรับพระองค์ไว้ในเรือนของเธอ มารธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งใกล้พระบาทพระเยซูฟังถ้อยคำของพระองค์ด้วย แต่มารธายุ่งในการปรนนิบัติมาก จึงมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือ ซึ่งน้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ทำการปรนนิบัติแต่คนเดียว ขอพระองค์สั่งให้เขามาช่วยข้าพระองค์ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเธอว่า มารธา มารธาเอ๋ย เธอกังวลกระวายและร้อนใจด้วยหลายสิ่งนัก สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแต่สิ่งเดียวมารีได้เลือกเอาส่วนดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ เมื่อพระเยซูทรงอธิษฐานอยู่ในที่หนึ่ง พอจบแล้วสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่า พระองค์เจ้าข้าขอสอนพวกข้าพระองค์ให้อธิษฐาน เหมือนยอห์นได้สอนพวกศิษย์ของตน พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เมื่ออธิษฐานจงว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยว่าข้าพระองค์ยกความผิดของทุกคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่าทรงนำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่10ข้อ38ไปจนถึงบทที่11ข้อที่4นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้ออาหารที่ทำให้อิ่ม คุณผู้ฟังครับผมท่องจำคำอธิษฐานของพระเยซูตั้งแต่เป็นเด็กประถมนะครับทุกครั้งที่ผมท่องมาถึงตอนที่ว่าขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน ผมอดไม่ได้นะครับที่จะคิดถึงขนมปังที่บ้านเราจะได้กินแค่ในบางโอกาสเท่านั้นเอง นะครับคือเมื่อพ่อกลับมาจากในเมืองเราจึงจะได้กินขนมปังนะครับการขอให้พระเจ้าประทานอาหารประจำวันให้นั้นจึงเป็นคำอธิษฐานที่มีความหมายสำหรับผมนะครับ คุณผู้ฟังครับหลายปีต่อมานะครับเมื่อได้รู้จักหนังสือเล่มเล็กๆที่ชื่อมานาประจำวัน ผมจึงสงสัยใคร่รู้อย่างมากนะครับผมรู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษนั้นมาจากคำอธิษฐานของพระเยซู และก็รู้ว่าไม่ใช่การพูดถึงขนมปังที่อบจากร้านผมค้นพบขณะที่อ่านหนังสือเล่มเล็กๆนี้เป็นประจำว่าอาหารซึ่งเต็มไปด้วยพระวจนะคำและข้อความที่เป็นประโยชน์เล่มนี้คืออาหารสำหรับวิญญาณจิต คุณผู้ฟังครับอาหารฝ่ายวิญญาณนี้เองนะครับที่มารีเลือกเมื่อเธอเฝ้าอยู่ที่พระบาทพระเยซูและตั้งใจฟังถ้อยคำของพระองค์ ในขณะที่มารธาใส่ใจกับอาหารฝ่ายวิญญาณ มารีใช้เวลาเพื่อจะอยู่ใกล้ กับแขกของเธอคือองค์พระเยซูเจ้าและฟังพระองค์ นะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้เราใช้เวลาแบบนั้นเช่นกันพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตและทรงหล่อเลี้ยงหัวใจของเราด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นอาหารที่ทำให้เราอิ่มเอม ในเวลานี้ข้าพระองค์เฝ้าอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ และต้องการเรียนรู้จากพระองค์ หัวใจของข้าพระองค์เปิดออกเพื่อจะฟังพระสุรเสียงจากพระวจนะของพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมมีข้อสงสัยบางประการนะครับก็ส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอ รับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนะครับก็สามารถติดต่อขอสมัครได้รวมถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาและที่สำคัญทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 027185166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับขอฝากถ้อยคำ จากองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไป ในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์